ตอนนี้เราก็ได้มาถึงช่วงสุดท้ายของรายการเจาะลึกเรื่องลับกันแล้วนะฮะ ก็เป็นช่วงสุดท้ายที่เราจะมาพูดคุยในเรื่องของแก่นความคิดของคนที่สร้างเครื่องรางของขลังอันนี้มา โดยเราจะมาวิเคราะห์กันทีละภาคส่วนกันเลยนะฮะ ที่ได้สังเกตข้อปฏิบัติมาเนี่ยเขาเน้นย้ำในเรื่องของการพูดนะฮะก็ผมคิดว่าน่าจะเป็นการ เขาเรียกว่าชักจูงคนควบคุมคนให้พูดแบบพูดดี
ใช่ค่ะ ให้พูดจาดีใช่ค่ะ
อ่า
ให้พูดแบบประมาณว่าให้พูดดีแล้วไอ้สิ่งดีๆถึงจะเข้ามาตามความเชื่อนั้นนะครับก็คือจากการเชื่อว่าเราครอบครองสิ่งไอ้ที่เป็นสาลิกาลิ้นทองนั่นจะทำให้มีคนรักคนหลงซึ่งมันก็เกี่ยวกับการพูดถ้าเราพูดดีก็มีคนรักมีคนหลงเข้ามา
ก็ถ้าสมมติลองไปเดินตลาดเนาะถ้าเราเจอแม่ค้าพูดดีๆอะไรเงี้ย
อ่าเกี่ยวกับแม่ค้า
เออเราก็อยากซื้อ
เออ เอาอันนี้20 บาทจ้าอะไรเงี้ยแต่พอ
อ่า เราก็เข้าไปซื้อ
ถ้าเจอแม่ค้าน้ำเสียงแบบกระ
เออ
โชกโฮกฮากก็ไม่น่าซื้อเนาะ
เออเดินหนีเลยครับ
ถ้ามองในมุมนี้ก็เป็นไปได้เหมือน
เป็น
เป็นไป
กันนะ
ได้
ได้ค่ะ
แล้วก็มันจะมีอีกเรื่องหนึ่งที่ในเรื่องของ การรักษาศีล
อ๋อการอยู่ในศีลอยู่ในธรรมก็คือเน้นให้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนของพระพุทธศาสนาครับก็คือ ที่เราครอบครองเนี่ยเราก็คือต้องปฏิบัติให้อยู่ในศีลอยู่ในธรรมต้องทำตัวดีต้องทำตัวให้เป็นที่น่าเคารพกับคนอื่นแล้วมันจะถึงแบบ คนอื่นถึงจะอยากอยู่ด้วยกับเรา
อืม ก็คือก็เหมือนให้เราเป็นปฏิบัติดีนั่นแหละเนาะ
ครับครับ
ถ้าพูดในเรื่องของการ มีข้อบังคับ
อืม
ขึ้นมาในการใช้ในเรื่องของเครื่องรางของขลังอย่างนี้นะครับ ทีนี้คุณอุ้มอยากเสริมอะไรไหมในเกี่ยวกับการแบบข้อห้ามในการรับของอันนี้มา
ค่ะสำหรับข้อห้ามเนี่ยก็ยังไม่มีอะไรจะเสริมมากนะคะแต่ว่าอยากฝากไว้คือ เครื่องรางของขลังน่ะเรามีความเชื่อได้แต่อย่างงมงายค่ะ
ก็คือเหมือนเชื่อ อ่ะสักตีเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ 50%ละกันสักครึ่งหนึ่งแล้วก็ปฏิบัติเองอีกครึ่งหนึ่ง
สักครึ่งสักครึ่งครับ
ค่ะถ้าเป็นการงมงายนี่คือไม่มันจะเป็นผลที่ไม่ดีต่อตัวเราค่ะ
อืมอ๋อมันเป็นการให้เราสังเกตว่าสิ่งเหล่านี้ไอ้เครื่องรางของขลังสาริกาลิ้นทองหรือว่าไม่ว่าจะเป็นกุมารทองที่ผมพูดใน EP ที่แล้วก็
อ่าครับผม
มันจะเหมือนเป็นที่พึ่งทางจิตใจเรามากกว่าแล้วเมื่อเรามีความศรัทธามีที่พึ่งเราก็จึงปฏิบัติตาม
อ่า
ปฏิบัติในสิ่งที่ดีสิ่งที่งาม
เราในเมื่อเราเชื่อและศรัทธาอย่างนั้นเราก็จะปฏิบัติอย่างนั้นด้วย
ปฏิบัติ
ใช่ค่ะ
ก็กล่าวได้ว่าเรื่องของสาริกาเนี่ยจะเน้นในเรื่องของการพูดนะฮะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็การกระทำที่เป็นอยู่ในศีลในธรรมอยู่ในรักษาศีลห้าแล้วก็มีอีกเรื่องหนึ่งก็คือน่าจะเป็นเรื่องของ
อืม
ความเขาเรียกว่าความกตัญญู
อ่าใช่ครับกตัญญู
กับครูบาอาจารย์เพราะว่า
ห้ามลบหลู่ครูบาอาจารย์
จากการเขาเรียกว่าถมน้ำลายลงพื้นหรือว่า สิ่งที่เป็นปฏิกูลหรือว่าแม่น้ำคงคาพระแม่แม่น้ำเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการให้เกียรติสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เป็นเออการห้ามการถ่มน้ำลายเนี่ยก็เหมือนว่าเราห้ามแบบ ห้ามทำในสิ่งที่ไม่สมควรทำอ่า
ใช่แล้วก็ถ้าผมมองอีกในแง่หนึ่งนะฮะก็เหมือนเป็นการว่าการถมน้ำลายลงพื้นหรือว่าลงแม่น้ำลำคลองเนี่ยมันเป็นเรื่องที่แบบสกปรก
สกปรกเป็นการรักษาภาพลักษณ์รักษาบุคลิกของเราถ้าเราถ่มน้ำลายลงพื้นก็จะดูไม่ดีคนอื่นจะมองเราไม่ดีไม่น่าปกอย่างนี้ครับ
แล้วก็ เออ ใช่ฮะแล้วก็ บนพื้นก็สกปรกอยู่ดีครับผมแล้วก็ถ้าไปบนพื้นไปตามแม่น้ำเนี่ย
แม่น้ำ
บางทีเราเป็นหวัดหรือว่ามีเชื้อโรคเนี่ย
เชื้อโรคไปหาคนอื่น
ใช่ ครับเพราะว่าแม่น้ำก็เป็นเหมือนสายธารชีวิตนะฮะก็ เผื่อบางคนเอาไปบริโภคไปก็ถ้าคนหนึ่งเป็นไข้สมมติเป็น ไวรัสโคโรนาเนี่ยติดกันหมดเลยนะฮะ
อ่า ติดหมดเลยครับผ่านแม่น้ำไปเนี่ย
อันนี้ก็เป็นอีกแง่หนึ่งที่เรามาวิเคราะห์สังเคราะห์กัน
นะครับ
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับคุณพิทยา
อ๋อถ้าเพิ่มเติมก็คือการรับวัตถุอย่างที่พูดมาตอนแรกการรับวัตถุรับ เครื่องรางของขลัง อยากให้เน้นที่เมื่อเราได้ครอบครองแล้วอยากให้เน้นที่การปฏิบัติตามมาด้วย
อืม
ใช่
อยากครอบครองอยู่อย่างเดียวครับ
เนาะ สมมุติว่าถ้าเรามีสมมติเรามีกุมารเรามีสาลิกาเรามีนางกวักเรามีอะไรทุกอย่างเลยแต่เราไม่ทำอะไรเลยเนี่ยมันก็
อืม อ่า เราอยู่เฉยๆก็ไม่เกิดผลครับ
ไม่เกิดผล ใช่มันก็ขึ้นอยู่กับการปฏิบัติของเราด้วย
ใช่
นะโอ้โหได้ว่านับได้ว่าเรื่องของสาลิกาเนี่ยเน้นย้ำในเรื่องของการพูดอย่างมากเลยนะครับ ฉะนั้นเนี่ย ก็ถ้าใครมีสาลิกาหรือไม่มีสาลิกาก็ดีถ้าเราระวังคำพูดระวังการกระทำนะครับเพราะว่า สิ่งหนึ่งสำคัญในชีวิตของมนุษย์ก็คือการพูดนี่แหละเพราะว่าเราพูดออกไปแล้วเราไม่สามารถ เรียกคืนมาได้
เหมือนคำ เหมือนคำโบราณครับพูดดีเป็นสีแก่ปากพูดมากปากจนมีสี <laughs> นั่นแหละครับ
อ่า อ่านะครับ ก็คือเหมือนสุภาษิตไทยเกี่ยวกับการพูดนี่ก็มีเยอะนะครับก็แสดงว่าสังคมไทยเราเนี่ย
ใช่ อืม
เขาเรียกว่าให้ความสำคัญเกี่ยวกับการพูดนะ
สำคัญ
ครับผมแล้วก็ถือได้ว่าตอนของสาลิกาเนี่ยสนุกมากๆเลยทั้งคุณอุ้มแล้วก็คุณบอลเนี่ยถ่ายทอดกันมาได้แบบ จริงๆมันก็ไม่ได้งมงายเสมอไปนะมันก็มีเหตุผลที่รองรับอยู่ว่าทำไมเขาต้องถึงให้ทำแบบนั้นทำแบบนั้นนะฮะ ก็อาจจะเป็นแนวคิดหรือว่าแนวทางให้กับหลายๆท่านที่ได้มารับชมในตอนนี้นะครับ แล้วก็วันนี้พวกเราก็ต้องขอขอบคุณคุณบอลกับคุณอุ้มอีกครั้งหนึ่งที่ได้มาแลกเปลี่ยนความรู้ในเรื่องของเครื่องรางของขลังนะครับก็ถ้าตอนหน้าเนี่ยจะแขกรับเชิญจะเป็นใครนะครับก็
ครับผม
ขอฝากติดตามด้วยนะครับ ในวันนี้พวกเราก็ทั้ง3คนก็ขอกล่าวว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ